ไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยตะเพียนหลุด ขยับแล้วขยับแล้ว นอนแล้วนอนแล้วนอนนอนแล้วขึ้นแล้ว อยู่แล้วครับ หนึ่งตัว โอ้ มาแล้วครับตะเพียนโอ้ย อีกตัวนึงดึงเบ็ดลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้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  ก่อนนะครับ นิ่มๆเลย ปึ๊บ แต้มแรกครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็พามาตกปลา แถวบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ จะมาตกปลาด้วยเบ็ดชิงหลิวนะครับตอนนี้เตรียมมา2คันครับเป็น 3.6 กับ 2.7 อย่างละ1คันครับวันนี้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันครับว่าวันนี้จะมีปลาหรือไม่นะครับแต่ว่าวันนี้น้ำ เดี๋ยวให้ดูสภาพน้ำครับวันนี้น้ำดูไม่ค่อยโอเคเลยครับน้ำมันนิ่งแล้วก็น้ำลงไปเยอะเลยครับเพราะว่า ฝนมันไม่ตกแล้ว นะครับแล้วก็มีผักตบมีสวะลอยอยู่นิดหน่อย นะครับไปเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับไปครับ สำหรับเหยื่อวันนี้นะครับก็จะใช้เป็น ขนมปังนะครับขนมปังแผ่น นะครับเกี่ยวตัวเบ็ด แล้วก็เดี๋ยวหุ้มด้วย นะครับพวกไอ้ขนมปังป่นนะครับ นี่เกี่ยวขนมปังก่อน แล้วก็หุ้มด้วยอันนี้เป็นพวกขนมปังป่นอันนี้ก็ ทำ หมาดๆหุ้มไว้ครับ ไป ลุ้นกันครับ ไปครับ2คันลงมาแล้ว ที่เหลือก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ยทุ่นนอนแล้วนะครับ ลากไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยตะเพียนหลุด เมื่อกี้ตะเพียนนะครับหลุดไปแล้วอ้าวเดี๋ยวเอาใหม่ ลองใหม่เห็นตัวแล้วมันไม่น่าจะพลาดครับ ไป คันนี้เริ่มมีอาการครับ อยู่ไหม เอา ไม่ขยับแล้วขยับแล้ว นอนไหมนอนไหมนอนนอนแล้วขึ้นแล้ว อยู่แล้วครับ หนึ่งตัว โอ้ มาแล้วครับตะเพียนโอ้ย อีกตัวนึงดึงเบ็ดลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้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  ก่อนนะครับ นิ่มๆเลย ปึ๊บ แต้มแรกครับ แต้มแรกครับตะเพียนสวยๆเลย แช่ก่อน ปึ๊บ แต้มแรกมาแล้วครับ มาลุ้นแต้มต่อไปครับ โอ้ย ร้อนก็ร้อน นี่มันฤดูฝนใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ไป ถอน ถอนครับ ถอนไหม แต้มสอง ปุ๊บหลุด นี่ฮะแต้มสอง นี้นะ อันนี้นะ ขึ้นไหม ขยับขยับ นะ นะ จับทีไรนิ่งทุกที เอา ขยับแล้ว อาการทุ่นมันมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ น่าจะปลากวนครับ ดูไปเรื่อยๆ แล้วครับ มาแล้ว โอ้โห หลุด แต้ม3เฮ้ย จับปุ๊บทุนนิ่ง ไปแล้ว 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 ได้แล้ว ไปแล้ว โอ้โห ปลาหมอ ออกยากด้วย อ้าว นี่กินไม่ลึก โชคดีไปครับ ปึ๊บ อ้าว มีตัว มีตัว โอ้ย หลุด เอ้ย ตัวเล็ก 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 เอาหลุด
Fine, I'll be fine. Fine, I will be. I said it's fine. I feel this way sometimes. Only a minute more. Just some hours pass by. I'm into the thought that it's silence in my heart. It's just my own self and some sirens on the way.
ประมาณนี้นะครับ 4 ตัว พอแล้วครับ ได้แค่นี้ แต่ไว้มาแก้แค้นใหม่ครับ สวัสดีครับ